ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะ อยู่ข้างล่างคลิปนะคะ ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ เพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะ พบกับ Mommy Tee News เช่นเคยนะคะ มาตอบทุกประเด็นมาเล่าทุกข่าวให้กับทุกท่านฟังนะคะสำหรับประเด็นนี้มาตอบคำถามนะ หลายๆคนถามมาค่ะ เพราะก็มันก็มีข่าวมานะคะว่าเนี่ยเขาจะมีแจกเงินให้เที่ยวสงกรานต์ไปเลย ห้าพัน แจกไปเลย แจกไปเลยเป็นเงินสดด้วยนะคะ แล้วความจริงรัฐให้จริงหรือไม่นะคะ วันนี้ Mommy Tee News มีคำตอบมาให้แล้วนะคะ นายยุทธศักดิ์สุภสรนะคะผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกล่าวว่าโครงการทัวร์เที่ยวไทยที่รัฐบาลจะช่วยจ่ายเงิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สนับสนุนให้ออกเดินทางท่องเที่ยวในวันธรรมดาผ่านบริษัทนำเที่ยวสูงสุดไม่เกิน ห้าพัน บาทต่อคนของแพ็กเกจราคาทัวร์ไม่เกิน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ได้เตรียมเปิดให้ผู้ประกอบการบริษัทนำเที่ยวลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการในช่วงหลังวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์นี้ ส่วนประชาชนคาดว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้ในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคมนี้ พร้อมกับโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสสาม โดยกำหนดระยะเวลาดำเนินโครงการทัวร์เที่ยวไทย สี่ เดือน ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมจนถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเงื่อนไขของประชาชนที่ต้องการใช้สิทธิ์ในโครงการทัวร์เที่ยวไทยนะคะ ก็คือประชาชนผู้เข้าร่วมโครงการต้องมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป รายการนำเที่ยวที่เลือกซื้อต้องเป็นการเดินทางข้ามจังหวัดเท่านั้นในจังหวัดไม่ได้นะคะ ต้องเดินทางผ่านบริษัทนำเที่ยวเท่านั้น ตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางไม่อนุญาตให้เข้าร่วมโปรแกรมกลางทางนะคะ อนุญาตให้ผู้เข้าร่วมใช้สิทธิโครงการทัวร์เที่ยวไทยใช้ได้หนึ่งคนต่อหนึ่งสิทธิ์ต่อหนึ่งครั้งเท่านั้น ยกตัวอย่างเช่นในกรณีที่ซื้อแพ็กเกจทัวร์ราคารวม ห้าพัน บาท จะได้รับสิทธิ์เป็นเงินรัฐช่วยค่าแพ็กเกจทัวร์มูลค่า สองพัน บาท จากมูลค่ารัฐช่วย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดไม่เกิน ห้าพัน บาท เท่ากับว่าอีก สามพัน บาทที่เหลือจะไม่สามารถใช้ได้อีกนะคะ ผู้เข้าร่วมโครงการสามารถเข้าร่วมได้ทั้งโครงการทัวร์เที่ยวไทยและเราเที่ยวด้วยกัน แต่ไม่สามารถใช้ในเวลาเดียวกันได้ เพื่อป้องกันการได้รับส่วนลดซ้ำซ้อน สำหรับเงื่อนไขนะคะของผู้ประกอบการบริษัทนำเที่ยวกันบ้างนะคะ ผู้ประกอบการบริษัทนำเที่ยวจะต้องเป็นบริษัทที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายก่อนวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเป็นการยืนยันว่าเป็นผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า จริงนะคะ บริษัทนำเที่ยวสามารถให้บริการนักท่องเที่ยวได้สูงสุดไม่เกิน หนึ่งพัน คนต่อบริษัท บริษัทนำเที่ยวจะต้องนำเสนอรายการนำเที่ยว สิบห้า รายการ ไม่มีการกำหนดราคาขั้นต่ำนะคะ เบื้องต้นสามารถแบ่งระดับราคาแพ็กเกจทัวร์ได้ สาม ระดับ ตั้งแต่ถูกปานกลางและสูง โดยจะมีคณะทำงานตรวจสอบคุณภาพนะคะ สำหรับการตรวจสอบว่ามีการเดินทางจริงหรือไม่นะคะ จะมีการสแกน คิว อาร์ Code และสแกนใบหน้า นอกจากนี้คณะทำงานตรวจสอบข้อมูลการเดินทางจริงของผู้เข้าร่วมโครงการ ทั้งนี้หากข้อมูลไม่ถูกต้องนะคะ จะให้คณะทำงานพิจารณาตรวจสอบหลักฐานเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งเมื่อได้รับการตรวจสอบแล้วว่ามีการเดินทางจริง จึงเข้าสู่ขั้นตอนอนุมัติโอนเงินให้แก่ผู้ประกอบการธุรกิจนำเที่ยวตามเกณฑ์ที่กำหนด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะไม่เกิน ห้าพัน บาทนะคะ ค่ะมาสรุปกันเลยสำหรับข่าวนี้นะคะสำหรับข่าวที่ว่ารัฐจะแจกเงิน ห้าพัน ให้เที่ยวสงกรานต์เป็นเงินสดนนอบตุ๊บไปเลย ห้าพัน อันนี้ไม่จริงนะคะไม่ใช่นะ แต่สำหรับมันจะมีให้สูงสุดถึง ห้าพัน มีอยู่จริง แต่จะให้สำหรับโปรแกรมแต่จะให้นะคะสำหรับโปรแกรมที่เป็นการไปเที่ยวกับทัวร์ซึ่งทัวร์นั้นจะต้องมาลงทะเบียนเข้ากับภาครัฐนะคะ แล้วเราเนี่ยก็จะได้จ่ายไปในส่วนครึ่งหนึ่งนะคะ ซึ่งรัฐจะจ่ายช่วยเราสูงสุดไม่เกิน ห้าพัน บาท แต่จะต้องเป็นการไปเที่ยวกับทัวร์นะคะ แต่จะต้องเป็นการไปเที่ยวกับทัวร์ครั้งนี้ ซึ่งซึ่งการซึ่งการที่บอกว่าจะเป็นเงินสดให้เลยไปเที่ยวสงกรานต์ชิลๆอันนี้ไม่ใช่ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะคะ ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ